The Peace Open Movie Project Present Big Buck Bunny ให้เสียงภาษาไทยโดย มิสเตอร์ Spoie เช้านี้ช่างแสนสดใส ออกไปหาอะไรกินดีกว่า อ่ารู้สึกคันจังเลยก็ก็สักนิดดีกว่า อ่าสบายดี ฮะนั่นดอกไม้นี่เออน่ากินเหลือเกินอ่ะไม่ใช่แล้วอ้าวหอมเหลือเกิน อ่าช่างหอมมันเลยเช่นนี้ดาลิง โอ้ ว้าวช่างสวยอะไรเช่นนี้ อ่ะแอปเปิลนี่นะ แล้วมันหล่นมาจากไหนล่ะอ๋อข้างบนนั้นนี่เอง เอ๊ะโอ้แต่น่าสงสารเจ้าผีเสื้อแสนสวย กินดีกว่า หมดซะละ ยังไม่อิ่มเลยฮะผีเสื้อ ว้าว นี่เจ้ายังไม่ตายเหรอเนี่ยมามาให้ฉันจับซะดีๆเจ้าผีเสื้อแสนสวยมามามาให้ฉันจับซะดีๆ ผีเสื้อแสนสวยของฉัน อ่า ฮะ หายไปไหนแล้วอ่ะเจ้าผีเสื้อแสนสวย อืมจะอยู่ไหนนะ
เกือบได้แล้ว เฮ้ย ไอ้เจ้านี่
ตามหาผีเสื้อต่อดีกว่าอยู่ไหนนะโอ้อร่อยอืมอร่อย
เฮ้ย มีเหยื่อแกล้งแล้วดูนั่นป่าไปโน่นเลยเอ้ย
เอ๊ะอะไรมาจากไหน
เอาละพร้อมกับลูกต่อไปเตรียมยิง
ครับเจ้านะฮะอะไรอ่ะ
เตรียมยิง ยิงเลย
หุยวืดว่ะ <laughs> โอ้เอ๊ะ
เฮ้เสร็จข้าแน่เจ้ากระต่ายอ้วน ฮะรู้แล้วจะแกล้งยังไงดีให้สะใจ เฮ้ เฮ้ มันต้องทำแบบนี้
ไม่
สะใจพี่จริงเลยน้องข้าเห็นไหมข้าพิชิตผีเสื้อแสนสวยได้แล้ว
เจ้าผีเสื้อที่น่าสงสาร ไม่
เห็นไหมลูกพี่เห็นไหมลูกพี่ผมไม่ได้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 ไม่ได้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 ข่าวต่อไป
ไม่มันทำอะไรเนี่ย
ระเบิดหนาม เฮ้เสร็จแน่
แค่นี้ยังไม่พออีกเหรอเนี่ย เฮ้ยแค่นี้ก็พอแล้วเนี่ยเฮ้ยหลบดีกว่า โอ้โหแถวนี้ไม่โหดจริงอยู่ไม่ได้เนี่ยแม่มีมาทักทายอีกนะเว้ย เอาไงดีเนี่ย อ่าคิดอะไรดีๆออกแล้ว อืมเอาละเราต้องเข้าป่ามุ่งหน้าเข้าไปเพื่อทำแผนการบางอย่าง อืมเชือกฮะ งานนี้แก้แค้นให้น้องผีเสื้อสุดสวย ไม่ เฮ้อ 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 งานนี้พวกนายเสร็จฉันแน่เจ้าลอกทั้งหลายเฮ้อ วันนี้ฉันจะยิงเจ้า หืมเชือกนี้ทำอะไรดีนะ อ๋อ กระโดดเชือกนี่เองลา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 อุ๊ยโทษที ไม่ใช่เวลาที่จะมากระโดดเชือกเราต้องทำกับดักต่อไปเพื่อที่จะกำจัดพวกมันงานนี้เสร็จแน่เจ้ากระรอกทั้งหลาย
ไอ้หมีนั่นมันทำอะไรอยู่นะ
ไม่รู้เหมือนกันสิเจ้านะ น่าสงสัยน่าสงสัยน่าสงสัย ลูกธนูนี้ดาบผีเสื้อน้อย เสร็จแน่
เอาละเราจะเข้าไปในป่าเพื่อตามไปฆ่าหมีน้อยนั่นเฮ้เสร็จแน่เจ้าหมีน้อย
เข้ากันมาแล้วสินะ เตรียมตัวตายได้เลย เจ้าสามสหายสุดเกรียน ไม่หรอก นายต้องโดนกับดักของฉัน
หยุดก่อนได้เกียรติมันไหม เอาละวิลลี่ไปทางนี้วิลเลียมไปทางนู้น
เออผมไม่เดินซ้ายเหรออะไรนะ ป่านี้มันแปลกพิกลพิกลนะ อาหารหล่นอของรักของข้า หลุดมือไม่ได้นะ อ้อ โอ้ย นึกว่าอะไรก็แค่ขอนไม้หล่นลงมาเสียวหมดเลย
รออยู่นานละ มาตรงนี้
ก็ได้ครับผมเดินมาตรงนี้ก็ได้
มาเร็วๆ
ครับตกใจหมดเลยอยู่ๆก็โผล่ออกมาอย่าทำอะไรผมเลยอ้า
อื ม ฮ่าฮ่า ฮะเสียงลูกน้องฉันนี่ อ่าอืมคิดออกแล้ว เลยกันหนู เฮ้เฮ้อยู่นั่นนั่นเองไอ้กระต่ายอ้วน เสร็จข้าแน่กางปีกทะยานฟ้า ยอมตัวตายได้ไอ้กระต่ายอ้วน เอ๊ะ อะไรอ่ะทำไมมันลอยอยู่ตรงนั้นเนี่ยหืมเออ ชิบหายแล้วเกลือ เออแม่จ๋าช่วยลูกด้วยเอ๊ะ เฮ้ยดีนะที่มีกิ่งไม้ตรงนี้ไม่งั้นแย่ละ เฮ้ย
ฉันว่านายโชคร้ายมากกว่านะ <laughs> เสร็จฉันละเจ้าตัวดี อืมอืมอืม วันนี้ก็ยังเป็นวันที่อากาศสดใสเช่นเดิมอยู่อีกนะ ฮะเจ้าผีเสื้อแสนสวยนี่เจ้ายังไม่ตายอีกเหรอเนี่ยอืม เออแต่ไม่เป็นไรหรอกฉันมีของเล่นใหม่แล้ว ชื่อว่ากระรอกบิน อืมมันโต้ลมดีจริงๆเลยอ่าฮะ ดาฟู